คำว่าศาสนามีความหมายกว้างขวางกว่าคำว่าศีลธรรม ศีลธรรมหมายถึงข้อปฏิบัติเกี่ยวกับประโยชน์สุขในขั้นพื้นฐานทั่วๆไป และมีตรงกันแทบทุกศาสนา ศาสนาหมายถึงระเบียบปฏิบัติในขั้นสูง ผิดแปลกแตกต่างกันไปเฉพาะศาสนาหนึ่งๆ ทีเดียว ศีลธรรมทำให้คนเป็นคนดี ทำให้เป็นคนดี มีการปฏิบัติที่ไม่เบียดเบียนตนหรือคนอื่น ตามหลักสังคมทั่วๆ ไป แต่เมื่อได้ปฏิบัติครบถ้วนตามนั้นแล้ว คนก็ยังไม่พ้นทุกข์ที่มาจากการเกิดแก่เจ็บตาย จะไม่พ้นทุกข์จากการเบียดเบียนของกิเลส อำนาจของศีลธรรมได้สิ้นสุดลงเสียก่อนที่จะกำจัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นสุดไปได้ และก็ไม่สามารถที่จะกำจัดความทุกข์อันเกิดจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ ส่วนขอบเขตของศาสนานั้นยังไปไกลต่อไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาย่อมมุ่งหมายโดยตรงที่จะกำจัดกิเลสโดยสิ้นเชิง หรือดับทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายให้สิ้นไป ข้อนี้ชี้ให้เห็นว่าศาสนากับศีลธรรมนั้นต่างกันอย่างไร พุทธศาสนาไปได้ไกลกว่าศีลธรรมสากลของโลกทั่วๆ ไปอย่างไร พุทธศาสนาคือวิชารวมทั้งระเบียบปฏิบัติสำหรับจะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ท่านทั้งหลายอาจจะลองพิจารณาดูว่าท่านรู้จักอะไรเป็นอะไรกันหรือเปล่า แม้จะรู้ตัวเองเป็นอะไร ชีวิตหน้าที่การงานอาชีพ เงินทองข้าวของเกียรติยศชื่อเสียง คืออะไรก็ตาม แม้จะรู้อย่างนี้ก็ตาม และใครกล้ายืนยันว่ารู้ถึงที่สุดบ้าง ถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรจริงๆ แล้ว เราก็จะย่อมไม่ปฏิบัติผิดต่อสิ่งทั้งปวง เมื่อปฏิบัติถูกต้องแล้ว ก็เป็นอันแน่นอนว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราจึงปฏิบัติผิดไม่มากก็น้อย ความทุกข์ก็เกิดขึ้นตามสัดส่วน การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาก็คือปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดแท้จริง ก็ย่อมหมายถึงการบรรลุมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือถึงขีดสูงสุด เพราะความรู้นั่นเองเป็นตัวทำลายกิเลสไปในตัว เมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรจริงๆแล้ว ความเบื่อหน่ายคลายความอยาก และความหลุดพ้นจากทุกข์ย่อมจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เราทำความเพียรปฏิบัติก็แต่ขั้นที่ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรกันเท่านั้น โดยเฉพาะก็ในขั้นที่ยังไม่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ขณะที่เราไม่รู้ว่าชีวิตหรือสิ่งทั้งปวงที่เรากำลังหลงรักใคร่ยินดี มันเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา จึงหลงรักหลงยินดีติดพันยึดถือในสิ่งเหล่านั้น ครั้นรู้จริงตามวิธีของพระพุทธศาสนา คือมองเห็นชัดว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีอะไรน่าผูกมัดตัวเราเข้ากับสิ่งนั้นจริงๆแล้ว จิตก็จะเกิดความหลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาทันที เพราะเหตุว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งพระไตรปิฎกก็ล้วนแต่เป็นการบ่งระบุให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง เช่นหลักเรื่องอริยสัจสี่ประการ ซึ่งจะนำมาเปรียบเทียบกับคำจำกัดความดังกล่าว เพื่อดูว่าจะลงรอยกันได้เพียงใด อริยสัจข้อที่หนึ่งแสดงว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งปวงเป็นทุกข์ แต่คนทั้งหลายไม่รู้ไม่เห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นความทุกข์ จึงได้มีความอยากในสิ่งเหล่านั้น ถ้ารู้ว่ามันเป็นความทุกข์ ไม่น่าอยากและไม่น่ายึดถือ ไม่น่าผูกพันตัวเองเข้ากับสิ่งใดแล้ว เขาเองก็คงจะไม่ไปอยาก ในอริยสัจข้อที่สองแสดงว่าความอยากด้วยอวิชชานั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์ คนทั้งหลายก็ยังไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่าความอยากนี่แหละ เป็นตัวต้นเหตุของความทุกข์ใจ จึงได้พากันอยากนั่นอยากนี่ร้อยแปดพันประการ เพราะไม่รู้ว่าความอยากด้วยอวิชชานั้นคืออะไร อริยสัจข้อที่สามแสดงว่านิโรธหรือนิพพาน คือการดับความอยากเสียได้โดยสิ้นเชิง เป็นความไม่มีทุกข์ คนทั้งหลายยิ่งไม่รู้จักกันใหญ่ ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่อาจลุถึงได้ในที่ทั่วๆไป ก็คือพบได้ตรงที่ความอยากมันดับลงไปนั่นแหละ นี่คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงไม่มีใครปรารถนาที่จะดับความอยาก ไม่ปรารถนานิพพาน เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือนิพพาน อริยสัจข้อที่สี่ที่เรียกว่ามรรคอันได้แก่วิธีดับความอยากนั้นๆเสีย อันนี้ก็ไม่มีผู้ใดเข้าใจว่าการทำอย่างนี้มันเป็นวิธีดับความอยาก ไม่มีใครสนใจเรื่องอริยมรรคอันมีองค์8ประการ ซึ่งดับความอยากเสียได้ ไม่รู้จักว่าอะไรเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง อะไรควรขวนขวายอย่างยิ่ง จึงไม่สนใจกับเรื่องอริยมรรคของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐที่สุดในบรรดาวิชาความรู้ของมนุษย์ เราในโลกนี้นี่แหละ คือการไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างน่าหวาดเสียว ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า อริยสัจสี่ประการนั้นคือความรู้ที่บอกให้เห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรอย่างครบถ้วนนั่นเอง เรื่องความอยากนั้นบอกให้รู้ว่า เมื่อไปเล่นกับมัน มันจึงเป็นความทุกข์ใจขึ้นมา แต่เราก็ยังขืนไปเล่นกับความอยากจนเต็มไปด้วยความทุกข์ และนี่แหละเป็นความโง่เขลาที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตามที่เป็นจริง จึงปฏิบัติผิดทุกอย่าง จะมีถูกบ้างก็เล็กน้อยเกินไป และมักจะถูกตามความหมายของคนที่มีกิเลสตัณหา จึงถือกันว่า ถ้าได้อะไรตรงตามความต้องการของตนแล้ว ก็จัดว่าเป็นการปฏิบัติถูก อย่างนี้ทางธรรมไม่ถือว่าถูกต้องเลย ทีนี้ลองเอาหลักทางบาลีที่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา หรือคาถาของพระอัสสชิมาพิจารณากัน เมื่อพระอัสสชิได้มาพบกับพระสารีบุตรก่อนที่จะได้บวช พระสารีบุตรหรืออุปติสสะได้ถามถึงใจความของพระพุทธศาสนาว่า มีอยู่อย่างไร ที่ว่าโดยย่อที่สุด พระอัสสชิก็ได้ตอบว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาที มหาสมโณ สิ่งเหล่าใดเกิดมาเพราะมีเหตุทำให้เกิด พระตถาคตเจ้าแสดงเหตุของสิ่งเหล่านั้น พร้อมทั้งแสดงความดับสิ้นเชิงของสิ่งเหล่านั้น เพราะหมดเหตุ มหาสมณะเจ้าตรัสอย่างนี้ แต่นี้คือการบอกว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุปรุงแต่งขึ้นมา มันดับไม่ได้จนกว่าจะดับเหตุเสียก่อน นี้เป็นการชี้ให้รู้ว่าอย่าไปเห็นอะไรเป็นตัวเป็นตนที่ถาวร เพราะมีแต่สิ่งที่เกิดจากเหตุและงอกงามต่อไปตามอำนาจของเหตุและจะดับไปเพราะสิ้นเหตุ เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ทั้งหลายในโลกนี้ล้วนแต่เป็นผลิตผลของสิ่งที่เป็นเหตุ เป็นความเลื่อนไหลไปไม่มีหยุด เพราะอำนาจของธรรมชาติ ที่มีลักษณะไม่หยุดปรุงสิ่งต่างๆ จึงปรุงแต่งกันไม่หยุดหย่อน และเปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อน พระพุทธศาสนาบอกให้เรารู้ว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตน มีแต่การปรุงแต่งกันไป และมีความทุกข์รวมอยู่ในนั้นด้วย เพราะความไม่มีอิสระ จึงต้องเป็นไปตามอำนาจของเหตุ จะไม่มีความทุกข์ต่อเมื่อหยุด จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อดับเหตุ เพื่อไม่ให้มีการปรุง ข้อนี้เป็นการบอกให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างลึกซึ้งที่สุดเท่าที่ผู้มีสติปัญญาจะบอกกล่าวได้ อันนี้นับว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนาจริงๆ การบอกอย่างนี้ก็คือบอกให้รู้ว่า สิ่งทั้งปวงเป็นแต่เรื่องมารยา เป็นเรื่องมายา อย่าไปหลงไหลยึดถือจนชอบหรือชังมันเข้า เมื่อมันทำจิตให้เป็นอิสระได้จริงๆแล้ว นั่นแหละคือการออกมาเสียได้จากอำนาจของเหตุ เป็นการดับเหตุเสียได้ เราก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะความชอบหรือความชังอีกต่อไป อีกทางหนึ่งนั้นอยากจะชี้ให้สังเกตดูถึงวัตถุประสงค์แห่งการออกผนวชของพระพุทธเจ้าว่าท่านออกผนวชโดยความประสงค์อันใด พระพุทธภาษิตที่ตรัสถึงข้อนี้มีอยู่อย่างชัดเจน ว่าพระองค์ออกผนวชเพื่อแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล คำว่ากุศลของพระองค์ในที่นี้หมายถึงความฉลาด หมายถึงความรู้ที่ถูกต้องที่สุด โดยเฉพาะก็คือรู้ว่าอะไรเป็นความทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นความไม่มีทุกข์ อะไรเป็นวิธีให้ถึงความไม่มีทุกข์ เพราะถ้ารู้อย่างถูกต้องสิ้นเชิงจริงๆแล้ว ก็คือความฉลาด หรือความรู้ถึงที่สุด ฉะนั้นความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์นั่นแหละคือตัวพระพุทธศาสนา ในเรื่องไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ไตรลักษณ์ก็เป็นหลักสำคัญอีกแนวหนึ่ง มีหัวข้อสั้นๆว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อันเป็นหลักที่เราต้องรู้ ถ้าไม่รู้ก็เรียกว่าไม่รู้จักพุทธศาสนา อนิจจังทุกขังอนัตตานี้คือการประกาศความจริงออกไปว่า สิ่งปรุงแต่งทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งปรุงแต่งทั้งปวงเป็นทุกข์ สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ที่ว่าเป็นอนิจจัง อนิจจังก็คือสิ่งทั้งปวงเปลี่ยนแปลงเรื่อย ไม่มีอะไรเป็นตัวเองที่หยุดอยู่แม้แต่ชั่วขณะวินาทีเดียว ที่ว่าเป็นทุกขังนั้นหมายถึงว่า สิ่งทั้งปวงมีลักษณะเป็นความทนทุกข์ทรมานอยู่ในตัวของตัวมันเอง มีลักษณะดูแล้วน่าชัง น่าสังเวช น่าเบื่อหน่าย น่าระอาอยู่ในตัวของตัวมันเอง ทั้งนั้น และที่ว่าเป็นอนัตตานั้นก็คือเป็นการบอกให้รู้ว่า บรรดาสิ่งทั้งปวง ที่ไม่มีอะไรที่เราควรจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นด้วยจิตด้วยใจว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา ถ้าไปยึดไปถือก็ต้องเป็นทุกข์ และบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นมันยิ่งกว่าไฟ เพราะว่าไฟลุกโพลงๆอยู่ เราเห็นเราก็ไม่เข้าไปใกล้ แต่สิ่งทั้งปวงนั้นมันเป็นไฟ ไฟที่มองไม่เห็น เราจึงเข้าไปกอดไปกกกองไฟกันด้วยความสมัครใจก้มหัวให้ แล้วก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดกาลนาน นี่คือการบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร โดยนัยยะแห่งไตรลักษณ์ เป็นการชี้ให้เห็นชัดว่าพุทธศาสนาคือ วิชาและระเบียบปฏิบัติที่ทำให้เรารู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง เมื่อได้กล่าวมาถึงหลักที่ว่า เราต้องรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรและต้องปฏิบัติอย่างไร จึงจะตรงต่อกฎธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง ดังนี้แล้วหลักในพระบาลีก็มีอีกพวกหนึ่งเรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์แปลว่าคำสอนที่เป็นประธานของคำสอนทั้งหมด คำสอนที่เป็นประธานของคำสอนทั้งหมดนั้นมีอยู่3ข้อสั้นๆคือ ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้เต็มที่ และทำจิตใจให้สะอาดปราศจากความเศร้าหมอง นี้เป็นหลักสำหรับปฏิบัติ เมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ยึดถือไม่ได้ และไปหลงไหลด้วยไม่ได้ เราต้องปฏิบัติต่อสิ่งทั้งปวงให้ถูกต้องด้วยความระมัดระวัง คือการเว้นขาดจากการทำความชั่วหมายถึงการละโมบโลภลาภด้วยกิเลส ไม่ลงทุนด้วยการฝืนศีลธรรมขนบธรรมเนียมต่างๆเพื่อไปทำความชั่ว อีกทางหนึ่งนั้นให้ทำแต่ความดีตามที่บัณฑิตสมมติตกลงกันว่าเป็นคนดี แต่ทั้งสองข้อนี้ เป็นเพียงขั้นศีลธรรม ข้อที่3ที่ว่าทำจิตให้บริสุทธิ์หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองโดยประการทั้งปวงนั้นนั่นแหละเป็นตัวพุทธศาสนาโดยตรง หมายความว่า ทำจิตใจให้เป็นอิสระถ้ายังไม่เป็นอิสระจากอำนาจครอบงำของสิ่งทั้งปวงแล้วจะเป็นจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ไปไม่ได้ จิตจะเป็นอิสระก็ต้องมาจากความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถึงที่สุด ถ้ายังไม่รู้จะไปหลงรักหรือหลงชังอย่างใดอย่างหนึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะเรียกว่าเป็นอิสระแท้จริงได้อย่างไร คนเรามีความรู้สึกอยู่สองอย่างเท่านั้น คือความพอใจกับความไม่พอใจ อภิชฌาและโทมนัส คนเราตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่เป็นอิสระแก่ตัวไม่เป็นไทยเลย เพราะไม่รู้ว่าอารมณ์หรือสิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรนั่นเอง ความพอใจมีลักษณะที่จะรวบรัดอะไรอะไรดึงเข้ามาหาตัว ความไม่พอใจ ก็มีลักษณะที่จะผลักไสอะไรอะไรออกไปเสียจากตัว ถ้ายังมีความรู้สึกสองอย่างนี้อยู่ก็หมายความว่า จิตใจยังไม่เป็นอิสระ เพราะยังหลงรักหลงชังอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่จึงไม่มีทางที่จะบริสุทธิ์ปราศจากการครอบงำของสิ่งทั้งปวงได้ โดยเหตุนี้เองหลักพระพุทธศาสนาในขั้นสูงสุดนี้ จึงปฏิเสธการยึดถือในสิ่งที่น่ารักน่าชัง ปฏิเสธเลยขึ้นไปถึงกับไม่หลงติด ทั้งในความดีและความชั่ว จิตจึงจะเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง และบริสุทธิ์อยู่เหนืออารมณ์ต่างๆ ศาสนาอื่นนิยมกันเพียงให้เว้นจากความชั่ว และให้ยึดถือในความดี ให้หลงยึดผูกพันในความดี จนถึงยอดของความดีคือ พระผู้เป็นเจ้า พระพุทธศาสนายังไปไกลกว่านั้นมาก คือไม่ให้ยอมผูกพันตัวเองกับสิ่งใดเลย การผูกพันในความดีนั้นก็จัดเป็นการปฏิบัติถูกในระยะต้นหรือระยะกลาง เมื่อเรายังทำอะไรให้สูงไปกว่านั้นไม่ได้ มันก็เท่านั้นเอง ในระยะแรกเราเว้นจากความชั่ว และระยะถัดมาเราก็ทำความดีให้เต็มที่ ส่วนในระยะสูงนั้น เราทำจิตใจให้ลอยสูงขึ้นเหนือการครอบงำทั้งปวง ทั้งของความดีและความชั่ว การที่ผูกพันตัวอยู่ภายใต้ผลของความดี ยังไม่ใช่การพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง เพราะคนชั่วก็จะมีความทุกข์ไปตามประสาคนชั่ว คนดีก็จะต้องมีความทุกข์ไปตามประสาของคนดี ถึงเป็นมนุษย์ที่ดีก็มีความทุกข์อย่างมนุษย์ที่ดี ถึงจะดีอย่างเทวดาก็มีความทุกข์อย่างเทวดา แม้จะเป็นพรหมก็มีความทุกข์อย่างพรหม จะไม่มีความทุกข์เลยก็ต่อเมื่อขึ้นไปให้พ้น สูงเหนือจากสิ่งที่เรียกว่าความดี กลายเป็นโลกุตระ โลกุตระก็คือโลกของพระอริยเจ้า คือเป็นพระอริยเจ้าเสียเอง ถ้าขึ้นสูงถึงที่สุดก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ ทีนี้คำว่าพระพุทธศาสนานั้นแปลว่าอะไร พุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ พุทธศาสนาก็แปลว่าศาสนาของผู้รู้ ศาสนาของผู้รู้ พุทธศาสนาก็แปลว่าผู้ปฏิบัติตามศาสนาของผู้รู้ ที่ว่ารู้รู้นั้นหมายถึงรู้อะไร ก็คือรู้ว่าสิ่งทั้งปวงตามที่มันเป็นจริงนั่นเอง จึงกล่าวได้ว่าพุทธศาสนาก็คือศาสนาที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เป็นศาสนาเกี่ยวกับความรู้จริง เราจึงต้องปฏิบัติจนเรารู้ได้เอง เมื่อรู้ถึงที่สุดแล้วไม่ต้องกลัว กิเลสตัณหาต่างๆ จะถูกความรู้นั้นทำลายให้สิ้นไป ความไม่รู้คืออวิชชาก็จะดับไปในทันที ในเมื่อความรู้ได้เกิดขึ้นมา ฉะนั้นข้อปฏิบัติต่างๆ จึงมีไว้เพื่อทำให้วิชชาเกิด ท่านทั้งหลายจงปักใจมั่นในทางที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนา ด้วยการปฏิบัติให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น ขอแต่ให้เป็นความรู้ที่ถูกต้อง รู้ด้วยความเห็นแจ้งจริงๆ อย่ารู้อย่างโลกโลก รู้ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ซึ่งไปหลงสิ่งที่ไม่ดีว่าดี ไปหลงสิ่งซึ่งเป็นที่เกิดของความทุกข์ว่าเป็นความสุขอย่างเนี้ย ก็จะค่อยๆ รู้ไปตามลำดับนั่นแหละ จะเป็นการรู้จักพระพุทธศาสนาที่ถูกตัวพุทธศาสนาแท้ๆ ถ้าศึกษาพุทธศาสนาโดยวิธีนี้แล้ว แม้คนตัดฟืนขายที่ไม่รู้หนังสือ ก็จะเข้าถึงตัวพุทธศาสนาได้ และในขณะที่มหาเปรียญหลายประโยคที่กำลังง่วนวุ่นอยู่กับพระไตรปิฎก ก็ไม่อาจจะเข้าถึงพุทธศาสนาได้เลย พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยที่มีสติปัญญาอยู่บ้าง ก็น่าจะสามารถพินิจพิจารณาสิ่งทั้งปวง ให้รู้ตามที่เป็นจริงได้ ฉะนั้นเมื่อถูกความทุกข์อะไรเข้าแก่ตัวเองแล้ว ฉะนั้นเมื่อถูกความทุกข์อะไรเข้าแก่ตัวเองเข้าแล้ว ก็จะต้องศึกษาสิ่งนั้นให้เข้าใจแจ่มแจ้งว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น และกำลังเผาลนให้เราเร่าร้อนอยู่นั้นมันคืออะไร เป็นอย่างไร มันมาจากไหน ถ้าทุกคนตั้งสติคอยเฝ้ากำหนดพิจารณาความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแก่ตน ในลักษณะดังกล่าวมานี้แล้ว ก็จะเป็นทางให้เข้าถึงพุทธศาสนาได้ดีที่สุด ดีกว่าการที่จะเรียนเอาจากพระไตรปิฎกอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยทีเดียว การที่ใครมัวแต่จะศึกษาพุทธศาสนาจากพระไตรปิฎกในแง่ของภาษาหรือวรรณคดีนั้น จะไม่มีทางรู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งนั้น ทั้งๆ ที่พระไตรปิฎกก็เต็มไปด้วยคำบรรยายว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น สิ่งนี้เป็นอย่างนี้ เขาก็ฟังอย่างนกแก้วนกขุนทอง พูดตามที่จำไว้ได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความจริงของสิ่งทั้งหลาย เว้นเสียแต่เขาจะได้ทำการพิจารณาให้เห็นเป็นเรื่องจริงของชีวิตจิตใจ เข้าถึงตัวจริงของกิเลส ของความทุกข์ของธรรมชาติ หรือของสิ่งทั้งปวง ซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเขานั่นแหละ จึงจะเข้าถึงตัวพระพุทธศาสนาที่แท้ได้ คนที่ไม่เคยอ่าน ไม่เคยฟังพระไตรปิฎกเลย แต่เขาเคยพิจารณาอย่างละเอียดละออทุกครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้นแผดเผาจิตใจของตน นี้แหละเรียกว่าเขากำลังเรียนพระไตรปิฎกโดยตรงและอย่างถูกต้อง ดียิ่งกว่ากำลังเปิดเล่มพระไตรปิฎกออกอ่าน เพราะว่าพวกที่กำลังลูบคลำเล่มพระไตรปิฎกอยู่ทุกๆ วัน แต่แล้วก็ไม่รู้จักอมฤตธรรมคำสอนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เพราะก็คล้ายๆกับการที่เรามีตัวเอง ใช้ตัวเอง ปฏิบัติตัวเอง ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวเองให้ลุล่วงไปได้ ยังคงมีความทุกข์ ยังคงมีตัณหาที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันตามอายุที่เพิ่มขึ้น นี่เพราะไม่รู้จักตัวเราอย่างเดียวเท่านั้น ชีวิตจิตใจที่สวมอยู่กับเรา เราก็ยังไม่รู้จัก การที่จะไปรู้สิ่งลึกลับซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ในพระไตรปิฎกนั้น มันยุ่งยากเกินไป ยุ่งยากกว่าเป็นไหนๆ เพราะฉะนั้นจงหันมาศึกษาพุทธศาสนาหรือรู้จักตัวพุทธศาสนา ด้วยการศึกษาจากตัวจริง ก็คือจากสิ่งทั้งปวง ซึ่งรวมทั้งร่างกายและจิตใจนี้เองแหละ จากชีวิตที่กำลังหมุนอยู่ในวงกลมของความอยาก กระทำตามความอยาก แล้วก็เกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาหล่อเลี้ยงเจตนาที่อยาก จึงทำสืบต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร หรือทะเลแห่งความทุกข์ เพราะความที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ข้อเดียวเท่านั้น สรุปความว่า พุทธศาสนาคือวิชาและระเบียบปฏิบัติ เพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรถูกต้องจริงๆแล้ว ก็ไม่ต้องมีใครมาสอนเราหรือมาแนะนำเรา เราก็ปฏิบัติต่อสิ่งนั้นๆถูกต้องได้ด้วยตนเอง แล้วกิเลสก็จะหมดไปเอง เราเป็นอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นมาทันที เราปฏิบัติอะไรไม่ผิดขึ้นมาทันที เราจะรู้ถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะพึงมีพึงได้ หรือที่ชอบเรียกกันว่ามรรคผลนิพพานนี้ได้ด้วยตนเอง เพราะการที่เรามีความรู้ว่าอะไรเป็นอะไร โดยถูกต้องถึงที่สุดอย่างแท้จริงเท่านั้น